สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Battle Cat กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมากระทืบ Perfect Cyclone กันนะครับ ซึ่งเจ้า Perfect Cyclone เนี่ยนะฮะเป็นตัวที่แบบค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยจัดทีมมาประมาณนี้นะครับ คือ Perfect Cyclone เนี่ยครับเขามีระยะการโจมตีอยู่ที่ 650 นะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีจุดบอดด้วยนะฮะ ฉะนั้นถ้าจะใช้ตัวมาจัดทีมนะฮะ ก็เอาตัวที่ยืนใกล้ๆเลือดเยอะๆหน่อยนะฮะ knockback น้อยๆนะฮะมานะครับ หรือว่าเอาตัวที่ยืนไกลกว่า 650 หน่วยก็ได้นะครับ อย่างเช่น Hacker Cat นั่นเอง โอเคนะครับ มันก็กดสตาร์ทกันเลยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าCrazy เดี๋ยวไม่มี Crazy Titan Cat นะครับ กับGreater Demon นะฮะ จะสามารถใช้ในด่านนี้ได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมก็เอา Cat Combo มาเพื่อเพิ่มความถึกให้กับตัวละครของเราด้วยนะครับ ก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะชนะหรือเปล่านะฮะ โอเค ไปกันเลยวู้โอเคนะฮะ งั้นก็ค่อยๆกระดึบไปกันเลย บอสออกมาแล้วนะครับ เป็นเจ้า Perfect Cyclone นั่นเองนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะชนะหรือเปล่า แต่ตีรัวมากนะฮะ เป็นบอสที่ตีรัวมากเลยนะฮะ โอเค ซาดาโกะนี่เป็นแมวที่นิยมใช้สุดๆนะครับ เพราะว่ามันเข้าวงของบอสได้นั่นเองนะฮะ แต่ว่ามันตีแบบซิงเกิลไงประเด็นผมก็เลยเอาเจ้า Hacker Cat นะฮะ มาช่วยยิงพวกลูกกระจอกให้นะฮะ โอเค Titan Cat ผมไม่รู้นะว่ามันจะเข้าวงของบอสได้หรือเปล่า ปกติเขาจะใช้ร่าง3กัน แต่ว่าผมยังมีแค่ร่าง2อะ ผมก็เลยไม่รู้สิ เข้าได้ไหม เข้าได้ไหม เข้าได้ Titan Cat เข้าวงไม่ได้ ไม่เป็นไรนะฮะ ซาดาโกะผมเวล27นะฮะ โอเค อู้ Greater Demon ก็เข้าไม่ได้อะโอ้โห knockback เอาเลย Greater Demon นะฮะ ถ้า Greater Demon knockback น้อยๆนะฮะ น่าจะพอเข้าวงได้นะฮะ โอเค ไปกันเลย โอเคนะฮะ ก็วิธีการสู้ด่านนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ ก็แค่เอาซาดาโกะมาแทงแล้วก็ทำ damage บอสไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ก็จะมีโอกาสที่เจ้าคนก้างปลานะฮะ จะ knockback เจ้าซาดาโกะมาตายนั่นเองนะฮะ ฉะนั้นผมก็เลยเอา Hacker Cat มาช่วยเคลียร์ด้วยเนาะ หวังว่าด่านนี้จะไม่ยากนะฮะ ซึ่งตัวที่ drop จากด่านนี้คือเกรียนมากนะครับ ชื่อว่า น่าจะชื่อว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็นแมวพายุนะฮะ น่าจะ Cat Tornado เนาะโอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ตีกันไปเรื่อยๆนะฮะ คลิปนี้นี่บอกเลยนะฮะว่า time lapse เยอะแน่นะฮะ บอกไว้ก่อนเลยนะฮะ โอเค โอเคครับผม ตอนนี้เจ้า Perfect Cyclone นะฮะ ไม่สามารถที่จะออกจากไม่สามารถที่จะตีโดนทั้งซาดาโกะ อุ้ย ตายแล้วนะฮะ Perfect Cyclone นะฮะ ที่เหลือก็แค่บึ้มบ้านแล้วนะครับ มันก็ speed เลยนะครับ ตอนบึ้มบ้าน สวยบานบึ้มแล้ว โอเคนะฮะ โอเค ผมไม่ได้เอา Treasure Radar มาเพราะกลัวไม่ผ่านไง แต่ว่าถ้ารู้ว่ามันง่ายขนาดนี้คงเอามาแล้วล่ะ นี่นะครับได้มาแล้ว ส่วนถ้าถามนะฮะว่าเจ้าMetal Cyclone ไปไหนนะครับ footage หายนะครับ ก็เลยไม่ได้อัดมาให้ทุกคนดูนะฮะ โอเค โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปไม่นี่กดผิด เดี๋ยวไปเล่นใหม่กันเลยนะครับสำหรับด่าน Red Sky at Morning นะฮะ โอเค รอบนี้จะแบบ Time Lapse เน้นๆเลยนะครับ ไปเลย โอเคครับ ผมตัวผมในอนาคตนะฮะ มาพากย์แทนนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นทุกคนจะเบื่อได้นะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างนานเลยตอนนี้นะครับ โอเค ซึ่งตอนนี้ครับก็คือเจ้า Perfect Cyclone เนี่ย เรียกว่ามันเป็นบอสที่เก่งเหมือนกันนะครับ ยืนอยู่ที่ 650 หน่วยนะฮะ ฉะนั้นเราก็เอาตัวที่ยืนไกลกว่านั้นนะฮะ มาสอยได้นะครับ เช่นพวกตัวเซตเปดนะฮะ หรือว่า Hacker Cat ที่ผมใช้ก็ได้นะฮะ ก็ประมาณนั้นนะฮะ งั้นก็ส่งกลับไปตัวผมในอดีตเลยแล้วกัน โอเคครับ สวยชนะแล้วนะฮะ โอ้โห ได้มาแล้วครับ Cat Tornado นั่นเองครับผม ไหนมาดูหน้าซิ เจ้า Cat Tornado เป็น super rare นะฮะ โอเค รับมาเลยนะครับ skill cri Area Attack เป็นตัวที่ cri โกงมากนะฮะ โอ้โห ได้ที่สุด โอเคครับผมในคลิปนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ